สวัสดีค่ะสวนธนภัทรสกลนครค่ะ วันนี้ทางสวนได้ทำการจัดเตรียม หน่อ กล้วยนิ้วนางรำนะคะ สำหรับกล้วยนิ้วนางรำ เตรียมจะส่งให้กับลูกค้าอยู่ที่ตำบลม่วงลายอำเภอเมืองจังหวัดสกลนคร ขนาดกำลังเหมาะสำหรับการลงปลูกค่ะ สำหรับเพื่อนๆท่านใดสนใจสามารถติดต่อสอบถามเข้ามาได้ที่เพจ Facebook สวนธนภัทรสกลนคร หรือแอดไลน์เข้ามาสอบถาม ข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่เบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ เก้า หนึ่ง ศูนย์ ห้า หนึ่ง ห้า แปด สาม เก้า หรือติดตามทางสวนได้อีกหนึ่งช่องทางคือเพจ ทางช่อง YouTube นะคะ พิมพ์ภาษาอังกฤษ Tanapat-Garden ค่ะ